กลับมาอีกครั้งกับรีวิวโน้ตบุ๊ก gaming สำหรับวันนี้ก็เป็นคิวของ Lenovo IdeaPad Gaming สาม มาพร้อมกับสเปค ซี พี ยู AMD Ryzen ห้า รุ่น สี่หกศูนย์ศูนย์ เอช ที่มีความเร็วสูงสุดถึง สี่จุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ การ์ดจอ NVIDIA GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ Ti RAM ขนาด แปด กิกะไบต์ ที่มีบัสระดับ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ เอส เอส ดี Storage แบบ NVMe ขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ หน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วที่มี refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับการรองรับ Wi-Fi หก ถ้าใครอยากได้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่เอาไว้ทั้งทำงานกับเล่นเกม ด้วยประสิทธิภาพที่ใกล้เคียงกันทั้งสองด้าน AMD Ryzen ที่มากับเครื่องนี้ นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่เราแนะนำ ด้วยประสิทธิภาพ ซี พี ยู ระดับ หก core พร้อมกับ speed สูงสุดถึง สี่จุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ คือพูดได้เลยว่าเหลือเฟือ เอาไปใช้งานอะไรก็ได้ และด้วยการดีไซน์ที่เน้นความเบาทำให้เราสามารถเปิดฝาเครื่องด้วยมือเดียว แถมมันจะเป็นการบูตเครื่องแบบอัตโนมัติ ปุ่มลูกศรกับแป้นตัวเลขก็ถูกปรับให้ใหญ่ขึ้นกว่าในรุ่นก่อน เพื่อการใช้งานที่สะดวกขึ้น รวมๆแล้วนี่คืออีกหนึ่งโน้ตบุ๊กสายไฮบริด เหมาะทั้งการทำงานกับการเล่นเกม ก็ตามชื่อรุ่นเลยครับ เพราะนี่คือ IdeaPad Gaming แต่เวลาเล่นเกมจริงๆ มันจะมีประสิทธิภาพยังไง เราลองมาดูกัน เกมแรกที่เรามาทดสอบคือ จี ที เอ ห้า เกมขวัญใจวัยรุ่น ถึงจะอยู่มานานแต่ก็ยังแอบกินเครื่องใช้ได้ ตอนที่เราจะลองปรับกราฟิก ในหน้า Setting เกมมันปรับให้แบบ High เป็นค่าตั้งต้นเลย ตอนแรกเราว่าจะปรับไว้สักประมาณ Medium แต่ถ้าเกิดว่าตั้งต้นมาแบบนี้ก็ลองดูเลยแล้วกัน ในการทดสอบเราได้ frame rate อยู่ในช่วง เจ็ดสิบ โดยเฉลี่ย มีอยู่ไม่กี่ช่วงที่เราเห็น frame rate อยู่ประมาณ ห้าสิบแปด คืออย่าลืมนะครับว่านี่คือระดับ High เลย จำนวน เอ็น พี ซี เราปรับไว้ขึ้นสุด ถ้าใครอยากให้ลื่นกว่านี้จะเอาลงเป็น Medium ก็ได้ ถัดมาอีกเกมคราวนี้เรามาลองกับ Counter Strike Global Offensive สำหรับเกมนี้เราไม่ยั้งอะไรเลย ทุกอย่างสุดหมด frame rate ที่ได้ เอ่อ แทบไม่ต่ำกว่าร้อย สำหรับเกมนี้หลายคนคงไม่แปลกใจอยู่แล้ว เขาทำมาเผื่อความลื่นแบบเต็มที่เลย แต่เผื่อใครสงสัยว่าเครื่องนี้เล่นแล้วเป็นยังไงก็ตามนี้แหละครับ ทีนี้มาดู Game of the Year เอ้ย เกมยิงของปีนี้บ้าง Doom Eternal ซี เอส โก มันลื่นอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นเกมในยุคนี้บ้างจะเป็นยังไง เราตั้งกราฟิกไว้ที่ Medium Lenovo ตัวนี้ก็ยังทำ frame rate ให้อยู่ในระดับ หกสิบ ได้ จะมีเป็นบางช่วงที่ลูกเล่น Dynamic Resolution จะช่วย Boost Frame Rate แต่โดยรวมแล้วเครื่องนี้ก็ยังเล่นได้สบาย ส่วนเกมสุดท้ายคราวนี้เราลองด้วย Apex Legends สำหรับเกมนี้เราตั้งกราฟิกไว้ในระดับ Medium frame rate ที่ออกมานี่คือ เจ็ดสิบ เป็นอย่างต่ำ ส่วนใหญ่พุ่งไปแบบ แปดสิบ เก้าสิบ แต่ไม่รู้ทำไมนะ ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันดูดีมากเวลาเล่นผ่านเครื่องนี้ ด้วยพลังของ ซี พี ยู AMD Ryzen ห้า กับหน้าจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ถ้าใครเป็นสาย multiplayer เราเล่นแบบจริงจังได้เลย สำหรับใครที่อยากได้โน้ตบุ๊กที่เอาไว้ทั้งทำงานทั้งเล่นเกม เราก็ขอฝาก Lenovo IdeaPad Gaming สาม เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับใครที่สนใจ ด้วยการประกันแบบ On-Site Service มาให้ถึงที่ มี call center คอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมมีเครื่องสำรองไว้ให้ใช้ระหว่างการซ่อม ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายของ Lenovo ได้ทั่วประเทศเลยครับ